สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาประกอบชุดการ์ดไฟหน้ากันนะครับผม อันนี้จะเป็นชุดการ์ดไฟหน้าที่เขามีมาให้นะครับ อันนี้คือจุดแรกนะครับ ก็คือตรงนี้จะมีซี่ ตรงนี้ครับผมก็คือเอาเนี้ยใส่เข้าไปในนี้ ฟึบข้อแรกนะครับ แล้วก็จับมันขึ้นมา ติดเข้ากับน็อตตัวนี้ ถอดน็อต น็อตยึดเรือนใหม่ โอเค ฟึบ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 ก็ใส่เข้าไปเลยครับ น็อตเดิมเหมือนจะไม่ได้นะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ มันมีตัวนี้อยู่ นี่นะครับเขาจะมีน็อตน็อตสั้นมาให้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมีตัวเมียมาให้หนึ่งตัว สองตัว มีตัวเมียมาให้สองตัวนะครับ แล้วก็มีแหวน มีตัวนี้นะฮะ สองตัว แล้วก็จะเป็นน็อตหัวนี้สองตัวนะครับ แล้วก็น็อตนี้สองตัวนะครับ ไม่ใช่ พอใส่ไม่เข้า ไม่ใช่ ตัวนี้หรือเปล่า ให้ยาวขึ้น อ่ะ เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวใส่ไว้ก่อน ผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะ <laughs> ทุกคน เพราะว่าดูใน YouTube ก็ไม่ค่อยมีให้ดูนะฮะ เดี๋ยวลองดูก่อน ใส่ไว้ก่อน สองข้างอืมอ่ะ ประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเค ตัวนี้ ก็ตัวนี้ อืม สามตัวครับ ใส่ตัวคลิปล็อก ตัวนี้เข้าไปแทนนะครับ นี่ คลิปล็อกตัวนี้ แต่อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับทุกคน อืม ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ อืม อืม อืมขันแน่นๆเลยครับ เฉพาะตัวนี้นะ แล้วก็ขันตัวซ้ายขวา เดี๋ยวนะ โอเคเอาหลวมๆไว้ก่อนแล้วกัน ยังไม่ต้องแน่นมาก โอเค ต่อไปเราก็จะใส่ตัวนี้ครับผม ก่อนจะติดตัวไอ้สามเหลี่ยมเนี่ย ให้ยึดตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ไม่งั้นจะติดตั้งยากมาก เพราะนั้นก็ยึดตัวนี้ก่อน แล้วค่อยไปยึดกับตัวใน แล้วค่อยไปยึด ยึดตัวนี้ก่อน ตัวกลางก่อนนะครับผม แล้วก็ยึดตัวนี้ นะครับ แล้วก็ยึดตัวนี้ ตัวด้านข้างนี่ ตัวด้านข้างนี้นะครับ นี่แล้วตัวกรอบไฟหน้าเนี่ย มาติดกันด้านบนก่อน น็อตพร้อมแหวนนะ โอเค ขันแน่นนะครับ แต่ยังไม่ตึง โอเค เดี๋ยวเราเริ่มไล่จากข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ผมก็ติดตั้งการ์ดไฟหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ ตัวยึดนะครับ ผมจะมีนี่ครับ ใส่เข้ามาในรูนี้ แล้วก็ยึดกับตัวนี้นะครับ จุดที่หนึ่ง ก็ตรงนี้ก็จะล็อกกันเอง นะครับ ซ้ายขวา นี่เนี่ย ซ้ายขวา ตรงนี้ อ่า โอเค แล้วก็ จะมีตัวนี้ครับ จะมีแผ่นเหล็กมาให้ แล้วก็ยึดตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ ซ้ายขวาครับ สองจุด แล้วก็ใต้คานอันนี้หนึ่งอันนะครับผม ก็จะมีจุดยึดทั้งหมดนี่นะฮะ ใต้นี้หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ ห้า ตรงนี้ฮะ ข้างเรือนใหม่ นะครับ ห้าจุด นะครับ แล้วก็ นี่ฮะ งานก็ ใช้ได้นะครับ ไม่ถึงกับแข็งแรง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันอยู่ใกล้มากเกินไป ผมก็เลยเอาฟองน้ำนะครับ มาติด กัน กระแทกนะครับ กันมันโดน โดนไอ้ ชุดสีนะครับนี่เอาฟองน้ำมาติด เนี่ยเวลาแบบ กระเด้งเข้าไปก็จะได้ไม่โดน ตัวของ ชุดสีเรานะครับนี่ นี่นะ นี่จะเห็นได้ชัดเลย อ่าเอาฟองน้ำมาติดนะครับเพราะว่าเหล็กเขาไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะครับแต่ก็ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับสวย นะครับเข้ารูปดี จุดยึดตรงนะครับ ก็ประมาณนี้เลย สำหรับการ์ดไฟหน้าจาก Shopee นะครับผมหลังจากที่ผมติดการ์ดไฟหน้าเสร็จนะครับผมก็ไปเพิ่มตัวนี้มานะครับเป็นชิว หน้านะครับผมอันนี้ผมไปติดจากร้านตูนสุทธิสารนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยทางร้านเขาแนะนำว่าให้เปลี่ยนบูชนะครับจากที่เป็นบูชยางนะครับเนี่ยบูชยางสี่ตัวเปลี่ยนมาเป็นบูช อ่าทองเหลืองแบบนี้นะครับผมก็ ทำให้ยึดได้แน่นขึ้นแล้วก็แข็งแรงมากกว่าบูช ยางนะครับ เพราะว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยบูชยางก็อาจจะมีการสึก ได้นะครับผมก็แล้วก็อย่าลืมนะครับผมเวลาขันเนี่ยก็ให้ทางร้านเนี่ยเขาเอายางรองนะครับทั้งด้านนอกและด้านในด้วยนะครับไม่งั้นเป็นรอยนะฮะแล้วก็ จะทำให้ความแน่นเนี่ยมันหายไปเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับช่างภาพหนีเที่ยวนะครับผมใครพบเจอผมที่ไหนยังไงพูดคุยทักทายกันได้นะครับ